สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับซึ่งคลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการจัดทีมนะครับสำหรับลงด่านอีเวนต์ของ Treasure Map นะครับซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ของ Luffy เนาะที่จะเป็นบอสนะครับแล้วก็เป็นร่างฉลองนั่นเองนะครับโดยรวมไปถึงการแจกตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับโดยทีมทั้งหมดนะครับก็น่าจะเป็นแค่แบบตัวที่เอ่อไม่ใช่ตัวใหม่เนาะก็น่าจะเรียกว่าเป็นทีมสายดองเพชรแล้วกันนะครับซึ่งตัวละครตัวใหม่นะครับที่น่าจะเป็นตัวละคร limited นะครับก็น่าจะมาสิ้นปีนี้นะครับก็หรือว่าอีกแบบสิบกว่าวันเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่มีเพชรอยู่นะครับก็รักษาไว้ดีนะครับตัว limited ใหม่น่าจะมาแน่นอนนะครับ โอเคเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับซึ่งตอนนี้ตู้กาชาเนี่ยก็หน้าตาประมาณนี้เลยเนาะก็จะเป็นรอบของพลเอกริวคุกิวนะครับก็จะเป็นพลเอกใหม่เนาะซึ่งเปิดตัวมานะครับในหลังจากจบภาควาโนะเนาะซึ่งก็จะเป็นตัวละครอวยนะครับในรอบนี้นะครับโดย skill เนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรว้าวมากนะครับก็จะมีการล้าง buff เผาไหม้เนาะแล้วก็มีปิดแก้วนะครับซึ่งก็มีตัวน้อยมากนะครับที่สามารถปิดได้เนาะส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นตัวอวยทั่วไปเนาะสำหรับการคูณแต้มเนาะแต่คือไอเนี่ยแม่งคือตัวอะไรวะ <laughs> คือมาแบบพระเอกหนังไทยเลย อ่าส่วนตู้เนี่ยก็ที่น่าสนใจนะครับก็เออเป็นริคุกิวแหละแต่หลักๆเนี่ยก็จะเป็นนามิกับคาริน่านะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเก่งโคตรๆนะครับก็ยังไม่ได้เหมือนกันเนาะซึ่งสำหรับใครที่จะเปิดตู้นี้เนี่ยแนะนำให้เปิดแค่รอบเดียวก็พอเนาะสำหรับตู้ที่หนึ่งนะครับก็ เผื่อได้คาริน่ากับนามิเนาะส่วนตัวละครที่จะแจกในรอบนี้ก็จะเป็นลูฟี่นะครับซึ่งจะมีกะโหลกในการอัพห้าดาวบวกด้วยนะครับยังไงก็อัพกันด้วยนะครับแล้วก็ทำแต้มให้ถึงนะครับสำหรับตัวละครพวกนี้เนาะส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวจากกาชาเก่าเนาะที่ผ่านมานะครับหรือว่าเป็นอีเวนต์เนาะสำหรับการคูณแต้มนะครับ แล้วก็อยากจะมาแจ้งนะครับสำหรับใครที่กำลังรอคอยนะครับสำหรับเกม Black Clover M นะครับ Rising of Wizard King นะครับซึ่งบอกได้เลยนะครับว่าเป็นเกมแนว Turn Based นะครับที่กำลังเดือดมากๆในตอนนี้เลยนะครับโดยเฉพาะสำหรับใครที่ชื่นชอบอนิเมะเรื่อง Black Clover นะครับอันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะณตอนนี้นะครับมีตัวละครที่อย่างเท่เลยนะครับที่กำลังเข้ามาอยู่แล้วก็เป็นตัว meta หลักเลยนะครับสำหรับทีมของสีเขียวเนาะซึ่งนั่นก็คือไลอานะครับแล้วก็ลิสนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นผู้นำของกลุ่มดวงตาพระอาทิตย์เที่ยงคืนนะครับหรือว่าเนตรมานั่นเองนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นฟาน่านะครับแล้วก็เวตโตนะครับซึ่งสี่ตัวละครนี้นะครับก็กำลังเข้ามานะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับก็สามารถโหลดได้แล้วทาง iOS แล้วก็ Android เนาะ เรามากันที่ด่านแรกนะครับ ก็จะเป็นด่านบอสลับยามาโตะนั่นเองนะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับก็จะใช้เพื่อนกัปตันนะครับเป็นรีคุกิวเนาะซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับ แล้วก็กัปตันเนี่ยจะใช้เป็นลูฟี่นะครับร่างสแตมปีดเนาะซึ่งเป็นร่างหกดาวบวกนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะจำเป็นเหมือนกันเนาะแล้วก็เน้นย้ำในส่วนของเอ่ออาบีหลักที่เป็นปิดแก้วเนาะห้าเนาะก็อัพให้เต็มห้านะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นโคบี้นะครับเป็นร่างฉลองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเอามาล้างเกาะในส่วนของเกาะผ่าครึ่งทั้งหมดเจ็ด turn นะครับ ต่อมาก็จะเป็นซันจินะครับ ซึ่งซันจิเนี่ยจำเป็นต้องเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะมีในส่วนของ buff skill เพิ่มเนาะที่จะสามารถล้าง barrier ได้เนาะ แล้วก็จะมีอาบิหลักเนี่ยที่สามารถทำให้ใช้ skill ได้สองรอบนะครับ ซึ่งด่านนี้มันจะเจอทั้งหมดสองรอบเนาะจำเป็นต้องอัพให้ครบนะครับ ต่อมาก็จะเป็นคิดห้าดาวบวกนะครับจากตัวละครที่ผ่านมา ซึ่งก็จะเอามาเปลี่ยนในส่วนของแก้วซุปเปอร์ระเบิดนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถกันในส่วนของซุปเปอร์มืดมนได้นะครับ เพราะว่ามันจะสามารถกันในส่วนของการกันการเปลี่ยนแก้วของฝั่งตรงข้ามได้นะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นสีน้อง ซึ่งสีน้องเนี่ยจะมีอาบีหลักในการการปิดเรือด้วย แล้วก็ทั้ง skill ไม้ตายเนี่ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับในการการล้างปิดเอ่อปิดเรืออ่ะ ก็เป็นตัวที่จำเป็นเหมือนกันเนาะสำหรับตัวนี้ โอเค ทีมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปลุยกันครับ เริ่มที่ศัตรูกลุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นสายกล้ามสายดาบแล้วก็สายธงนะครับ ไม้ตายไวขึ้นเนาะ ตรงนี้เนี่ยให้จำเป็นต้องดอง turn ก่อนนะสักหนึ่ง turn นะครับ เพื่อให้ skill ไม้ตายเต็มนะครับ อ่ะแค่ turn เดียวพอเนาะแล้วก็โจมตีได้เลย โดยทีมนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะแบบแก้ buff ได้ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่ก็พอผ่านไปได้นะครับ แล้วก็การคูณเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร มาที่ศัตรูกลุ่มที่สองนะครับ เราจะโดน buff ช็อตนะครับ แต่กัปตันของลูฟี่เนี่ยจะล้างออกไปได้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของเกาะ barrier นะครับที่เป็นแก้วสีแดงนะครับจำนวนสอง turn เนาะซึ่งตรงนี้ก็ถ้าเรามีแก้วสีแดงแล้วเนี่ยเราก็สามารถตีไปได้เลยเนาะแต่เราจะใช้ในส่วนของซันจินะครับอ่าตรงนี้ก็สามารถล้างได้เช่นกันนะครับการแบบว่าแก้วสีแดงมันไม่ออกเนาะ อ่ะก็กดเบิ้ลไปเลยนะครับสำหรับเอ่อ skill ที่อัพมาเต็มแล้วเนาะในส่วนของอาบีหลักก็จะใช้ได้สองครั้งนะครับ ต่อมาก็จะใช้ skill ไม้ตายของลูฟี่นะครับในการล้างเอ่อลดพลังโจมตีออกไปเนาะ อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเหลืออีกหนึ่ง turn นะครับ เสร็จแล้วก็จะใช้คิดนะครับ ซึ่งจะเปลี่ยนแก้วทั้งหมดนะครับ เป็นแก้วซูเปอร์ระเบิดนั่นเองนะครับ อ่า เพื่อกันการเปลี่ยนแก้วเนาะ อ่า ตรงนี้ก็กันได้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้ skill ของสี่น้องนะครับ ในการล้าง buff ลดโจมตีออกไปส่วนที่เหลือนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับ ให้เราเลือกโจมตีแบบว่าให้เน้นตัวที่แบบใช้แก้วน้อยที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ การการเปลี่ยนแก้วเนาะ เพื่อให้แบบแก้วระเบิดเนี่ยยังอยู่นะครับ ใน turn ต่อไปเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะใช้ซันจินะครับ กับคิด ซึ่งคิดเนี่ยเป็นเป็นสีเขียวอยู่แล้ว ก็น่าจะตาย เมื่อศัตรูตายนะครับ มันจะทำ damage ใส่เราด้วยเนาะ แต่เราก็มี buff ของเกาะผ่าครึ่งอยู่แล้ว ก็สามารถกันได้นะครับ ซึ่งใครจัดทีมเนี่ยก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะ โอเค มาถึงบอสนะครับ ให้สังเกตนะครับ มันจะเปลี่ยนแก้วเราเนาะ เป็นแก้วซูเปอร์มืดมนนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการปิดแก้วด้วย แล้วก็ปิดเรือด้วยเนาะ อ่า แล้วก็มีเกาะผ่าครึ่งด้วยนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะใช้ skill ของริคุกิวนะครับ อ่า ล้างในส่วนของปิดแก้วออกไปนะครับ อ่า สังเกตดูเนาะว่า แก้วเราข้างล่างที่ใช้ไปแล้วเนี่ย มันเป็นแก้วซูเปอร์มืดมนนะครับ แล้วก็จะมี buff กันแก้ววาโนะด้วยเนาะ อ่า ซึ่งตรงนี้เราเป็นแก้วซูเปอร์มืดมนอยู่แล้ว อ่า เสร็จแล้วก็ใช้โคบี้นะครับ ล้างเกาะผ่าครึ่งออกไปเจ็ด turn นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยผมจะสลับโคบี้ขึ้นไปข้างบนเนาะ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็ใส่ skill ไปให้หมดเลยแล้วกัน อ่า โอเค หลังจากนั้นเราก็โจมตีได้เลยนะครับ ให้เริ่มจากแก้วซูเปอร์มืดมนก่อนเนาะ แล้วก็ไล่เรียงไปตามท่าที่เขาแพ้ทางนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับทีมของบอสลับยามาโตะนะครับ ซึ่งทีมนี้มันก็ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่ามันยังมีในจุดอ่อนที่ เอ่อ เป็นแก้วซูเปอร์มืดมนอยู่เนาะ ที่ไม่สามารถแก้ได้เนาะ โดยถ้าใครมีตัวล็อกแก้วเนี่ยก็เอามาใช้ได้นะครับในทีมนี้นะครับ เรามากันที่ด่านบอสของลูฟี่นะครับ ก็ทีมนี้นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นการจัดทีมแบบที่ใช้ตัวโจมตีทะลุ barrier ได้นะครับ ก็จะเป็นวันด้ากับแครอทนะครับ เป็นตัวละครจากกาชา treasure map นะ ซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับ ก็จะมีอาบิหลักเนาะในการโจมตีทะลุนะครับ ซึ่งเน้นให้อัพเป็นที่เลเวลห้าเนาะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นทาชิงินะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นบอสจาก treasure map ที่สามารถเอาแต้มไปแลกได้นะครับ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นมิสเตอร์ทูนะครับ ซึ่งจะเอามาเปลี่ยนแก้วเป็นแก้วเนื้อนะครับ อ่ะ ก็ค่อนข้างจำเป็นเนาะสำหรับการเปลี่ยนเป็นแก้วเนื้อ หรือว่าเป็นแก้วอื่นเนี่ย เพราะว่ามันจะมีในส่วนของ buff ที่ทำให้แก้วสีนะครับ เป็นแก้วไม่ตรงสีเนาะ ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนเป็นแก้วเนื้อเนาะ หรือว่าแก้ว ที เอ็น ดี ก็ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ด่านนี้นะครับก็ทุกตัวทุกสายทุกสีนะครับจะไม้ตายไวขึ้นนะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยเราก็โจมตีได้ปกติเลยเนาะ ถึงด่านบอสนะครับก็จะโดน buff ช็อตนะครับ ทั้งหมดหก turn เนาะก็จะมี skill ลูกเรือด้วยลดเหลือห้า turn นะครับ อ่าแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นแก้มืดมนด้วยทั้งหมดเลยนะ โดยลูกกระจอกข้างหลังนะครับก็จะมี barrier ด้วยนะในส่วนของฮิตนะครับ แล้วก็จะมีอ่า debuff ที่ทำให้แก้วสีทั้งหมดนะครับที่บอกไปตอนแรกเนาะเป็นแก้วไม่ตรงสีนะครับ ตรงนี้นะครับก็สลับตัวของนามิกับโรบินนะครับซึ่งมันจะดูดแก้วเป็นสต็อกไว้เนาะแล้วก็ที่จริงเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเอ่อเปลี่ยนแก้วก็ได้เนาะใช้นามิกับโรบินก็ได้นะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ล้าง buff ออกไปนะครับ ต่อมาก็จะใช้ skill วันด้ากับแครอทนะครับ ตามจริงนะครับก็ถ้าประมาณนี้ก็นาเบตก็น่าจะพอแล้วเนาะแล้วก็จะเสริมใน skill ของมิสเตอร์ทูนะครับเปลี่ยนแก้วนะเป็นแก้วเนื้อ อ่าแล้วก็เปลี่ยนสายเปลี่ยนสีเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็สายดาบแล้วกัน โอเคตรงนี้ก็จะใช้ skill ก็ได้นะครับตัวที่เหลือเนาะ เสร็จแล้วก็โจมตีได้เลยโดยเราจะใช้วันด้ากับแครอทก่อนเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะมีอาบิในการโจมตีทะลุ barrier ได้นะครับ อ่าก็เรียงไปตามนี้ โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับด่านของลูฟี่นะครับ โอเคเรามากันที่ด่านของบอสเดนจิโร่เลยนะครับซึ่งด่านนี้เนี่ย key หลักเลยนะครับตัวละครที่จำเป็นเลยก็คือจะเป็นลูฟี่เนาะซึ่งเนี้ยก็แทบจะแบบว่ามีแค่ตัวเดียวก็ผ่านด่านได้แล้วอ่ะก็คือจะเป็นร่างหกดาวบวกนะครับซึ่งมันจะสามารถล้างในส่วนของลดโจมตีได้แล้วก็การช็อตได้ด้วยเนาะแล้วก็บวกกับตัวที่เปลี่ยนแก้ว อ่าซึ่งผมจะใช้มัลโก้กับหนวดขาวนะครับร่างนี้ ซึ่งตัวที่เหลือเนี่ยเราสามารถใส่ตัวอะไรเข้าไปก็ได้เนาะในการ buff โจมตีหรือว่าเป็นตัวคูณนะครับ อ่ะส่วนมาก็จะเป็นยามาโตะนะครับร่าง Treasure Map นะครับ อ่ะร่างนี้ แล้วก็ซันจิอ่ะซันจิแล้วก็จะเป็นกลุ่มไอปลาหมึก โจรสลัดเอ้ยไม่ใช่ปลาหมึกดิแมงกะพรุนอ่ะ ซึ่งสามตัวนี้เนี่ยก็เอาตัวไหนมาแทนก็ได้นะครับไม่ได้สำคัญอะไรมากมายเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันครับ อ่าโดยที่ศัตรูกลุ่มแรกนะครับสีเหลืองสีเขียวสีแดงเนาะไม้ตายก็จะไวขึ้นนะครับ อ่าโจมตีได้เลย กลุ่มสองก็ด้วยเนาะ มาถึงด่านบอสแล้ว อ่าด่านบอสเนี่ยเราจะโดนใบกัปตันนะครับทั้งหมดเก้า turn เนาะแต่ก็โดนล้างออกไปนะครับเราก็จะมี อ่า buff ลดโจมตีอ่าแล้วก็จะมีเปลี่ยนแก้วทั้งหมดนะเป็นแก้วมืดมนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราใช้ลูฟี่ไปเลยตัวเดียว อ่าเสร็จแล้วก็จะใช้ หนวดขาวกับมัลโก้เนาะ อ่าเปลี่ยนตัวนิดนึงแล้วก็เปลี่ยนแก้วนะครับ อ่ะ เนี่ยจริงๆเนี่ยแค่เนี้ยก็โจมตีได้ละ ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะใส่ skill อื่นไปด้วยก็ได้นะครับ ซึ่งแรกๆเนี่ยมันง่ายอยู่แล้ว อ่ะก็ประมาณนี้ครับหลักๆก็จะเป็นลูฟี่เนาะร่างนี้ มากันที่ด่านของบอสไลโซนะครับโดยผมจะใช้กัปตันแล้วก็เพื่อนกัปตันเนาะเป็นคิคุอิโชอ่าที่เป็นร่างของ Treasure Map นะครับเป็นกาชาของ Treasure Map เนาะแล้วก็จะใช้เซโต้ครับ อ่าซึ่งจะใส่ support ในส่วนของโอเปร่าด้วยเนาะซึ่งจะเอามาช่วยในการล้าง buff ใบกัปตันนะครับโดยเฉพาะเซโต้นะครับจำเป็นต้องหนึ่งร้อยห้าสิบก่อนเนาะเพราะว่ามันจะมี buff ของ skill เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นทาชิงิ อ่าซึ่งทาชิงิเนี่ยก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมีอ่าสามแก๊งนี่ครับอ่าก็จะเอามาล้าง buff โซ่เนาะทั้งหมดเจ็ด turn นะครับก็ดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับจะเป็นฮีนานะครับซึ่งฮีนาเนี่ยจำเป็นนะครับเพราะว่ามันจะต้อง combo คู่กับ skill ของเซตโตเนาะโดยใช้ฮีนาก่อนนะครับซึ่งฮีนาเนี่ยจะสามารถล้างลดโจมตีได้หก turn เนาะแล้วก็จะมี buff ของเกาะลุงด้วยนะครับเพราะว่าเซตโตเนี่ยจำเป็นจะต้องมี skill เกาะลุงก่อนเนาะมันถึงจะล้างใบกัปตันได้นะครับในเลเวลของ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อ่าซึ่งก็จำเป็นเนาะสำหรับส่วนตรงนี้เนี่ยเนี่ยมันจะต้อง combo ก่อนซึ่งมันจะล้างได้ทั้งหมดสี่ turn นะครับแล้วก็จะใช้โอเปร่าเนี่ยในการ support เพื่อล้างใบกัปตันออกในส่วนของที่เหลือนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่าศัตรูนะครับก็จะ buff เราอ่าเป็นสีฟ้าสีแดงสีเขียวนะครับไม้ตายไวขึ้น ตรงนี้ก็โจมตีไปเลย สองกลุ่มแรกเนาะ อ่ามาถึงตรงด่านบอสนะครับ มันจะทำการช็อตเราเนาะ แต่ก็ skill กัปตันของคิคุอิโชเนี่ยมันสามารถกันได้นะครับ แล้วก็โดนโซ่ด้วย หก turn อ่าแล้วก็มีใบกัปตันนะครับ ทั้งหมด ห้า turn เนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ skill ของบาคาร่านะครับ แก๊งบาคาร่าสามตัวนี้เนาะในการล้าง buff โซ่ออกไปนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็จะตามด้วย skill ของทาชิงิครับ อ่าเสร็จแล้วก็จะโดนลดโจมตีทั้งหมด หก turn ใช่ไหม เราก็ใช้ skill ของฮินะนะครับ เน้นย้ำนะครับให้เรากด skill ของฮินะก่อนนะครับ เพื่อที่จะมี buff ของเกาะลุงเนาะ จากนั้นก็ตามด้วย skill ของเซตโต้นะครับ มันจะทำการล้างใบกัปตันออกไปเนาะ ซึ่งจะเหลือ หนึ่ง turn นะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าที่ของ support นะครับ อ่านี่ support ทำงานนะครับ โอเค จากนั้นก็ใช้ skill ของคิคุอิโชนะครับ จากนั้นก็กด Super Type โดยบอสด่านนี้นะครับจะมี สอง ชีวิตเนาะ ซึ่งจำเป็นจะต้องมีคิคุอิโชเพราะว่าด่านที่สองเนี่ยมันจะมี barrier ในส่วนของลูกแก้ววาโนะนะครับ อ่าตรงนี้ หรือไม่ก็หาตัวละครที่สามารถเปลี่ยนเป็นแก้ววาโนะมาใช้แทนได้นะครับ อ่าหรือว่าเป็นตัวที่แบบว่าใช้การโจมตีเนี่ยทะลุ barrier ได้เนาะ ก็เซตโต้เนี่ยก็ใช้ได้นะครับ อ่ะตรงนี้เนี่ยเราก็กดโจมตีได้เลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับด่านบอสของไลโซครับ เรามากันที่ด่านของชิโนบุนะครับ ซึ่งด่านนี้นะครับก็จะใช้โคบี้นะครับร่างฉลองนะเป็นกัปตันแล้วก็เพื่อนกัปตันนะครับ แล้วก็จะมีลูฟี่นะครับที่เป็นร่างของเอ่อไพเรตเนาะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ห้า ดาวธรรมดาอยู่นะครับ ก็แล้วก็จะใส่ support เป็นซาโบนะครับร่างฉลองเนาะ ซึ่งจะเอามาช่วยในการ buff ค่า chain นะครับ อ่ะ เป็น buff ค่า chain หนึ่ง turn เนาะ หรือว่าจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอีกสำคัญก็จะเป็นแฟรงกี้ อ่าตัวนี้ก็จะเอามาล้างเกาะฟ้านะครับ แล้วก็ทำการโจมตีเป็นฮิตด้วยเนาะ ซึ่งด่านนี้เขาจะมี barrier ด้วยนะครับที่เป็นส่วนของฮิตนะ แล้วก็บอนนี่ร่างนี้นะครับ ซึ่งจะเอามาล้างในส่วนของปิด skill ไม่ตายเนาะ ซึ่งร่างนี้เนี่ยจะล้างได้ สิบ turn เลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะควรใส่เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย อันนี้หาตัวคูณตัวไหนมาใส่ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นเนาะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันครับสายดาบนะครับ สายธง แล้วก็กระดาษจดนะครับ ไม้ตายไวขึ้นเนาะ ส่วนใครที่ไม่มีซาโบนะครับ ก็ให้ใช้ตัวที่เป็นกัปตัน ในการช่วย buff ของ ค่า chain ก็ได้ ตรงนี้นะครับเราจะโดนปิด skill ไม้ตายนะครับ โดนล็อกแก้วด้วยนะครับ อ่ะตรงนี้ซาโบทำงานนะครับ เราจะได้ buff ล็อกค่า chain มา หลังจากนั้นให้เปลี่ยนบอนนี่อ่าให้ใช้ skill บอนนี่ เปลี่ยนแก้วนะครับ เป็นแก้วเนื้อ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใช้ skill ของแฟรงกี้ครับ เนี่ยมันจะโจมตีแบบฮิตนะครับ แล้วก็ทำให้เกราะเนี่ย barrier เนี่ยบางลงด้วยเนาะ แล้วก็จะใช้โคบี้ครับ ล้างเกราะผ่าครึ่งออกไป อ่าตรงนี้ไม่ต้องสลับกัปตันก็ได้เนาะ ซึ่งตรงนี้ก็โจมตีได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว ในถ้าบอสตายเนี่ยมันจะมีมันจะเกิดใหม่อีกรอบนึงเนาะ พยายามใช้ลูฟี่นะครับเป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายเนาะจะได้แรงขึ้นนะครับ อ่ะตรงนี้เราจะโดน buff ลดโจมตีนะครับเมื่อค่า chain เราไม่ถึงสามเนาะแต่ก็เราจะมี skill ในส่วนของ buff อ่าค่า chain ตรงนี้อยู่แล้ว แล้วก็เอ่อเมื่อบอสเกิดใหม่นะครับเราจะไม่สามารถใช้ skill ของตัวไหนได้เลยเนาะอ่ะมันจะจะมีรูปไอ้ตรงจุดๆนี้ขึ้นน่าจะเป็น buff ใหม่นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรามี buff ในของ turn ที่แล้วแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องใช้เอ่อโคบี้ในการ buff ค่า chain เนาะเพราะว่ามันจะเอ่อ stack ได้อ่ะ ตรงนี้ก็โจมตีได้เลยเนาะเพราะว่าไม่มีเกราะอะไร ค่า chain เราถึงอยู่ละ สามจุดห้า นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับบอสของชิโนบุนะครับ เรามากันที่ด่านบอสใหญ่นะครับก็จะเป็นบอสของโมโมะเนาะซึ่งด่านนี้นะครับก็จำเป็นต้องใช้ support หลายตัวเลยนะครับก็ใช้ครบห้าตัวเลยนะครับแล้วก็จำเป็นจะต้องมีการกด combo skill นะครับให้เป็นตาม step นะครับไม่งั้นมันจะผ่านไม่ได้เลยนะครับก็เป็นทีมตัวฟรีเนาะซึ่งยังไงนะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ริวคุกิวนะครับไม่อย่างนั้นมันจะต้องเปลี่ยนทีมใหม่แบบเหมือนรื้อใหม่ทั้งหมดเลยเนาะสำหรับกัปตันนะครับก็จะเป็นลูฟี่นะครับร่างหกดาวบวกเนาะซึ่งเป็นนิกะนะครับร่างนิกะแล้วก็จะใช้ support เนี่ยเป็นชอปเปอร์นะครับ อ่าร่างนี้ ซึ่งจะเอามาใช้ในส่วนของการล้าง buff เผาไหม้ด้วยนะครับซึ่งริวคุกิวเนี่ยก็เอาจริงๆก็ล้างได้เลยเนาะแต่ก็ใส่มาก่อนเผื่อมีการย้ายเอ่อสลับตำแหน่งเนาะแล้วก็จะมี รอครับอ่าร่างนี้ซึ่งใส่ support เนี่ยเป็นโคลาซอนนะครับซึ่งโคลาซอนเนี่ยเอ่อก็จะเป็นตัวฟรีในร้านค้าของร้านค้าเกลือเนาะแล้วก็จะมี แก๊งนี้ครับ อ่ะซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเป็น key หลักนะครับ แล้วก็ใส่ support นะครับ เป็นรุจินะครับ ซึ่งรุจิเนี่ยก็จะช่วยในส่วนของล้างของ buff เผาไหม้ได้ด้วย แล้วก็จะมี buff ลดโจมตีนะครับ แล้วก็จะมีซันจิ อ่ะซึ่งซันจิเนี่ยก็จะเอามาล้างเกาะ barrier นะ แล้วก็จะมีโซคิงหรือบุ๊กนะครับ อันนี้ก็จะเอามา buff ในส่วนของเกาะให้กับทีมเรานะครับ อ่าเพราะว่าบอสเนี่ยมันจะมีการโจมตีด้วย แล้วก็คิดนะครับ คิดเป็นร่าง ห้า ดาวบวกเนาะ อ่ะแล้วก็ใส่ support บอนนี่เข้ามานะครับ ที่จะเอามาช่วยล้างปิด skill ไม้ตายนั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เพื่อนเป็นพลเอกเรียวคุกิวอ่ะทีมก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวไปลุยกันครับ ด่านนี้นะครับก็จะเป็นสายกล้าม สายธง แล้วก็สายหมัดนะครับไม้ตายไวขึ้น อ่าตรงนี้นะครับเราจะโดนลดโจมตีทั้งหมด เจ็ด turn นะครับ ก็ผ่านไป หนึ่ง turn เหลือ หก turn เนาะ แล้วก็มี buff เผาไหม้ด้วยนะครับ อ่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีชอปเปอร์ออกมา อ่าแล้วก็โคลาซอน เนี่ยมาช่วยกันล้าง buff ลดโจมตี แล้วก็จะมี barrier นะครับที่เป็นแก้วเขียวเนาะสอง turn แล้วก็มี barrier perfect ด้วยอย่างละ turn นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เราใช้นี่ก่อน แก๊งนี้นะครับ ใช้ทั้งหมด สอง ครั้งนะครับ อ่าลดโจมตีหมดละ เสร็จแล้วให้ใช้ซันจินะครับ อ่าบุ๊กออกมาเนาะก็เสร็จแล้วก็ใช้ซันจิหนึ่งรอบ หลังจากนั้นให้กดรีคุกิวครับ ซึ่งตอนนี้เราใช้ skill ไปทั้งหมด ห้า ครั้งแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นแก๊งสามน้องเนี่ยสองครั้ง แล้วก็ซันจิสองครั้งนะครับ แล้วก็รีคุกิวอีกหนึ่งครั้ง ซึ่งจะครบ ห้า ครั้งแล้วนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนไขที่ทำให้รอเนี่ยสามารถใช้ super class ได้อ่ะเราก็โจมตีได้เลย ซึ่งเกาะ barrier perfect เนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว อ่ามันทำการโจมตีเรานะครับ หนึ่งแสนเนาะแต่ก็มีเกาะช่วยลด damage ลงนะครับ ก็ทำให้เราไม่ตายนะ ต่อมาก็จะเป็นโมโมะปิด skill ไม่ตายเรานะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีใบกัปตันด้วย ก็เป็นลูฟี่นะครับที่ช่วยในการล้าง อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะเหลือ buff ช็อตนะครับ ห้า turn แล้วก็มีปิด skill ไม้ตายเนี่ย สาม turn บ้าง ห้า turn บ้างเนาะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยให้เราใช้รอครับ skill ปึ๊บ เสร็จแล้วก็สลับขึ้นไปเป็นกัปตัน อ่า เสร็จแล้วเราจะสามารถใช้ super class ได้เนาะ เพราะว่าเราใช้ เอ่อ skill ทั้งหมดเนี่ย ห้า ครั้งแล้วนะครับ ให้เรากด super class ครับ เสร็จแล้วก็ลดลงมา อ่า หลังจากนั้นก็ใช้ skill อีกรอบหนึ่ง อ่า แต่รอบนี้ไม่ต้องสลับแล้วเนาะ แล้วก็ใช้ skill ของสามน้องครับ ในการล้างปิดเรือออกไป อ่า เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยเราใช้คิดครับ ล้าง buff ช็อตออกไป แล้วก็เปลี่ยนแก้วเป็นซุปเปอร์ระเบิดเนาะ อ่า ในตอนนี้นะครับเราจะโดนแก้วที่เป็นส่วนของการล็อกแก้วเนาะ เพราะว่าเราใช้ skill ของการเปลี่ยนช่อง เปลี่ยนแก้ว ซึ่งตรงนี้ห้ามใช้นะครับ แต่คือเราเป็นแก้วระเบิดอยู่แล้ว เราไม่มีปัญหาในการเปลี่ยนแก้วนะครับ ก็คือล็อกเนี่ยเราใช้ได้อยู่แล้ว ซึ่งตรงนี้นะครับก็สามารถโจมตีได้เลยเนาะ เพราะว่าก็ damage น่าจะพอ แต่เราเดี๋ยวใช้ลูฟี่เพิ่มไปอีก เพื่อความรุนแรง อ่า เสร็จแล้วก็โจมตีได้เลยอ่ะ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับบอสของโมโมะครับ ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมลง event Treasure Map ในรอบนี้ครับ ซึ่งก็ไลฟ์ตัวใหม่เลยเนาะสำหรับใครที่ดองเพชรอยู่ก็เอานำไปเป็นแนวทางได้นะครับสำหรับทีมพวกนี้นะครับ ก็อาศัยใช้เพื่อนเอาเนาะสำหรับหรือคูกิลในตัวละครที่จำเป็น แล้วก็สามารถช่วยในการคูณแต้มได้เยอะด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ